กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของข่าวประจำวันกับทาง ktv ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นค่ะ ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะคะ ได้มีการจัดโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หมอลำและฮีสิบสองครองสิบสี่ Soft Power อีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ที่ศาลาประชาคมจังหวัดขอนแก่นค่ะ ดรพงศักดิ์ตั้งวานิกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น เป็นประธานกล่าวเปิดงานโครงการอบรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการ หมอลำที่ สิบสอง คลอง สิบสี่ Soft Power อีสานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยได้รับเกียรติจาก ดรสมยงแก้วสุพรรณ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น นายนำสินวิเศษ ผู้อำนวยการสำนักงานการศึกษา ดรราตรีศรีวิไล บงสิทธิพร นายกสมาคมหมอลำจังหวัดขอนแก่น ศิลปินแห่งชาติ นางชวีวรรณพันธุ นายกสมาคมหมอลำภาคอีสาน ศิลปินแห่งชาติ นายฉลาดส่งเสริม นายกสมาคมหมอลำจังหวัดอุบลราชธานี ศิลปินแห่งชาติ และนางจินตนาเย็นสวัสดิ์ศิลปินพื้นบ้านอีสานแห่งชาติค่ะ ร่วมเป็นวิทยากรในการอบรมในครั้งนี้ โดยมีผู้เข้าอบรมจากคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น และก็สภาวัฒนธรรมอำเภอทั้ง ยี่สิบหก อำเภอในจังหวัดขอนแก่นค่ะ แล้วก็มีหมอลำหมอแคน ปราชญ์ชาวบ้าน เยาวชนต้นกล้ารวมทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ คนเข้าร่วมงาน โดยอบจ.ขอนแก่นค่ะ ได้ร่วมกับสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนั้นจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของหมอลำ และก็ฮีสิบสองคลองสิบสี่ อีกทั้งหมอลำหมอแคนนะคะ ยังถือได้ว่าเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดขอนแก่นที่ได้ชื่อว่าเมืองหมอแคนแดนหมอลำ ซึ่งเป็น Soft Power ที่มั่นคงสืบทอดกันมาเป็นระยะเวลายาวนาน โดยมีวัตถุประสงค์ในการจัดงานนะคะ ก็คือเพื่อให้ทุกภาคส่วนนั้นได้ร่วมกันส่งเสริมอนุรักษ์ สืบสานและก็เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมทางด้านหมอลำให้คงอยู่สืบไป เพื่อให้คณะกรรมการสภาวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่น และคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมอำเภอ ยี่สิบหก อำเภอ ในจังหวัดขอนแก่นนะคะ แล้วก็ปราชญ์ชาวบ้าน ให้มีพื้นที่ในการแสดงออกทางศิลปะวัฒนธรรมสู่สาธารณชน แล้วก็เกิดแรงจูงใจในการสร้างสรรค์การแสดงศิลปะสู่การพัฒนาจังหวัดขอนแก่นให้เป็นมหานครขอนแก่นอย่างยั่งยืน แล้วก็เพื่อการส่งเสริมในการที่จะขับเคลื่อน Soft Power ระดับท้องถิ่น ส่งเสริมการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีของจังหวัดไปสู่ระดับประเทศและก็ระดับนานาชาติต่อไปค่ะ
ด้านนางชวีวรรณดำเนินศิลปินแห่งชาติบอกว่าหมอลำถือเป็นรากเหง้าของภูมิปัญญาด้านการแสดงศิลปะวัฒนธรรมที่มีเนื้อร้องการร้องการลำประกอบกับการที่จะทำให้มีหมอลำเป็น Soft Power และอยู่ร่วมกับสังคมทุกยุคทุกสมัยจะต้องมีการปรับรูปแบบเนื้อร้องทำนองให้เข้ากับยุคสมัยเพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้ฟังทุกกลุ่มได้เข้าใจง่ายขึ้นแต่ยังคงรักษาความเป็นเอกลักษณ์ของหมอลำไว้ ขณะที่ดรสมยงแก้วสุพรรณประธานวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นบอกว่าเวทีเสวนาในวันนี้เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เป็นเรื่องของอ่าเป็นเรื่องราวของหมอลำในอดีตจนถึงปัจจุบันตามหัวข้อ ยี่สิบสอง คอง สิบสี่ โดยบรมครูด้านหมอลำศิลปินแห่งชาติอย่างแม่ฉวีวรรณดำเนินพ่อปอฉลาดน้อยส่งเสริมแม่ราตรีศรีวิไลขณะเดียวกันเป็นการรวมพลังในการผลักดันให้หมอลำเป็นมรดกโลกซึ่งจะต้องอาศัยภาคีเครือข่ายด้านวัฒนธรรมทั้ง ยี่สิบ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือและในงานเทศกาลไหมนานาชาติขอนแก่นระหว่างวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สภาวัฒนธรรมขอนแก่นจะนำหมอรำมาร่วมแสดงบนเวทีทุกวันเพื่อส่งเสริมความเป็นเมืองหมอแคนแดนหมอลำและ Soft Power ของจังหวัดอีกด้วยครับ
ขอนแก่น สภาวัฒนธรรมภาคอีสาน และสมาคมหมอลำภาคอีสาน สมาคมหมอลำจังหวัดต่างๆ ร่วมกับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น และทางจังหวัดขอนแก่นของเราด้วย จึงมองว่าแนวความคิดนี้น่าจะสร้างความตระหนัก สร้างคุณค่าของเป็นเสาหลักในเรื่องศิลปวัฒนธรรมด้านหมอลำ ให้สังคมได้เห็นว่าอันนี้คือ Soft Power คือพลังสำคัญของสังคมไทย แล้วถ่ายทอดไปยังลูกยังหลานยังเยาวชนคนหนุ่มสาว เพื่อให้ไม่ให้สิ่งเหล่านี้ได้สูญหายไปกับกาลเวลา